สวัสดีครับ ได้เวลากลับมาเจอกันอีกครั้งกับ Nomy's Review สำหรับ makeup item ที่ Nomy จะนำมารีวิวให้ดูในครั้งนี้นะต้องเรียกว่าเป็นรองพื้นนะที่เรียกว่าเป็นรองพื้นที่ให้งานผิวเนียนกริบและก็เลิศที่สุดในปัตตภีนะซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากสิ่งนี้เลยนะนี่คือ Estee Lauder Double Wear Stay in Place Makeup นั่นเองตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นรองพื้นยอดนิยมอย่างหนึ่งจากแบรนด์ Estee Lauder เลยนะที่ต้องเรียกว่าให้การปกปิดที่เนียนกริบแล้วก็ให้ finish แบบ matte แบบเลิศมากๆเลยสำหรับเฉดสีที่โนมี่นำมารีวิวให้ดูนี้ก็จะเป็นเฉดสีที่เรียกว่า Tawny นั่นเองนะ Tawny เนี่ยก็ให้ undertone แบบ warm tone นั่นเองนะก็เรียกว่าใครที่ชื่นชอบงานผิวที่ดูเป็นแบบ natural look เนาะแล้วก็แต่งแล้วดูแบบว่าให้งานผิวที่ matte แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติเนี่ยต้องเรียกว่าห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะมาดูกันว่ารองพื้นเนี่ยควรค่าแก่การลงทุนเพื่อความสวยหรือไม่ห้ามพลาดคลิปรีวิวนี้เลยนะสำหรับรองพื้น Estee Lauder Double Wear นี้เขาก็ขึ้นชื่อในเรื่องของการติดทนนานนะแล้วก็กันน้ำกันเหงื่อได้ดีมากๆเลยรวมไปถึงการให้ finish แบบ matte ด้วยเนาะโดยเฉพาะใครที่มีผิวมันนะผิวแบบว่าผิวมันไปถึงผิวผสมแบบโนมี่ต้องเรียกว่าสามารถใช้แล้วเนี่ยสามารถให้ความติดทนนะแล้วก็แบบว่าไม่มันไม่เยอะมากๆเลยเดี๋ยววันนี้โนมี่จะลองแบบว่าให้ดูในส่วนของ wear test ให้ดูด้วยเนาะสำหรับตัวของเฉดสีของตัวของ Estee Lauder Double Wear เนี่ยเขามีให้เลือกหลากหลายเฉดสีเลยนะตามแต่โทนสีผิวของแต่ละคนเลยรวมไปถึงเฉดสีที่เรียกว่า Tawny ที่โนมินำมารีวิวให้ดูในวันนี้เนี่ยนะตอนแรกก็ต้องเรียกว่ามีความลังเลอ่ะเพราะว่า เรารู้สึกว่าแบบว่าปกติอ่ะโนมิจะใช้รองพื้นที่เฉดสีที่ออกไปทางแบบว่าสว่างนะแล้วก็ไปในทางแบบว่า cool tone หน่อยๆเนาะเพราะว่าบางทีเราก็อยากจะได้รองพื้นที่เรียกว่าปรับโทนผิวให้ดูแบบว่าดู bright ขึ้นแต่ว่าในส่วนของตัวของ Tawny เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นสีที่เรียกว่าเป็น undertone แบบ warm แต่ว่าใช้แล้วเนี่ยเรียกว่าหน้าไม่คล้ำหน้าดูไม่โดนของแน่นอนนะเพราะว่าตอนเนี้ยอันนี้ก็คือไปซื้อที่เคาน์เตอร์ของ Estee Lauder เลยแล้วก็ BA เขาก็แนะนำในส่วนของเฉดสีมานะตอนแรกก็เรียกว่าเอ๊ะ เฉดสีนี้จะเข้ากับสีเราจริงๆหรอแต่ว่าพอเขาลองทาไปที่หน้าดูแล้วปรากฏว่าสีเขามีความกลมกลืนกับสีผิวเรามากๆเลยนะแล้วก็เป็นสไตล์ผิวที่เรียกว่าให้งานผิวแบบ ผิวอีกแบบหนึ่งอ่ะแต่เป็นผิวที่ใกล้เคียงกับผิวธรรมชาติของเรามากที่สุดนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรองพื้นจาก Estee Lauder Double Wear Stay in Place Makeup เนี่ยต้องเรียกว่าดีงามมากๆเดี๋ยววันนี้จะลองแต่งให้ดูด้วยนะว่าทาไปที่หน้าแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะไม่รอช้านะเพราะว่าวันนี้ตอนนี้ก็คืออยากแต่งในส่วนของรองพื้น Estee Lauder Double Wear ให้ดูกันแล้วนะเดี๋ยวโนเมียจะลองแต่งให้ดูที่หน้าฝั่งด้านนี้ก่อนเนาะเป็นให้ดูข้างหนึ่งแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะลอง test ให้ดู2แบบก็คือการใช้ ทาแบบใช้นิ้วเกลี่ยนะจะบอกว่ารองพื้นของ Estee Lauder Double Wear ตัวนี้สามารถแบบว่าเกลี่ยง่ายมากๆ สามารถแบบว่าใช้มือนะใช้แค่มือเนี่ยเกลี่ยได้เลยใครที่แบบว่าอุปกรณ์แต่งหน้าอาจจะไม่ได้เยอะมากหรือว่าเวลาแต่งหน้าแบบไม่ได้มีเยอะมากก็สามารถใช้แบบว่านิ้วเกลี่ยได้ง่ายๆเลยนะแต่ว่าอีกแบบหนึ่งที่แนะนำเลยก็คือการใช้ฟองน้ำนั่นเองนะอาจจะเป็นฟองน้ำชุบน้ำเนี่ยอันนี้ก็จะทำให้ลุคเนี่ยดูเป็นงานผิวที่ดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะ packaging เขาทำออกมานี่จะขอแบบหัก1คะแนนแล้วกันเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบความที่เป็นขวดแบบเนี้ย <laughs> ขวดที่ต้องเทออกมาเพราะว่าแบบมันกะปริมาณยากมากๆเลยนะมันแบบ Estee Lauder นะถ้าเธอแบบว่าใครมีโอกาสได้มาฟังนะ ฝากปรับปรุงตรงนี้นิดนึงนะเดี๋ยวจะลองเทไปที่เทดูเนี่ยเมื่อกี้เทดูฝั่งนี้ก็จะมีแบบ มันจะมีหยดมานิดนึงอ่ะเนี่ยเราฉันก็แอบเสียดายไงเป็นโรคแบบเป็นโรคขี้เสียดายมากๆเลยอ่ะ กดมาได้ปริมาณเท่านี้รองพื้นตัวเนี้ยก็คือ ลงไปเบาๆก็ได้นะเดี๋ยวจะให้ดูในเรื่องของ coverage ด้วยเนาะว่าแบบสามารถแบบปิดได้ดีขนาดไหนนะเดี๋ยวทาที่ดูก่อนนี่จะบอกว่า เนี่ยเมื่อกี้ถ้าเท่าที่เห็นอะตรงนี้มันจะมีรอยสิวเนาะ แล้วพอเราเกลี่ยตัวของรองพื้นลงไปเนี่ย ปรากฏว่าเขากลบไปได้ค่อนข้างโอเคเลยนะใครที่แบบว่า หน้ามีรอยสิวรอยแดง หรือว่าจุดด่างดำต่างๆเนี่ย เขาสามารถปิดได้เนียนกลืนเป็นธรรมชาติมากๆอู้ เป็นรองพื้นที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการปกปิด ดีมากๆเลยนะ เนี่ยลองทาไปแล้ว ว่าสีเทานี่นะเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังเนี่ย ตอนแรกเนี่ยโนมี่ก็กลัวว่าสีเขาจะมีความแบบ เข้มเกินกว่าสีผิวของเราหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆเราเคยมีประสบการณ์ใช้รองพื้นที่สี โทนค่อนข้างเข้มไปกว่าโทนผิวของตัวเองนะเรารู้สึกว่าแบบ หน้าไม่โอเคเลย มันจะมีความแบบเนี่ย ถ้าให้เทียบดูนะครับทั้งสองฝั่งตอนนี้สีจะไม่ได้ต่างกันมากนะสีจะมีความใกล้เคียงกันแต่ว่าความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเลยก็คือในเรื่องของการปกปิดเนาะเขาก็จะมีความแบบเนียนยิ่งขึ้นนะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆประมาณนี้นะ เนี่ยลองสังเกตดูนะครับข้างที่ลงรองพื้นฝั่งเนี้ยกับข้างที่ยังไม่ได้ลงตรงเนี้ย ตัวของเนื้อผิวของเราอ่ะ มันจะมีความแบบ เนียนอ่ะแล้วก็แบบสามารถปิด รอยสิวต่างๆได้ดีเลยนะบางทีถ้าสังเกตดูตรงนี้รอยสิวโนมิจะมีเยอะมากแต่ว่ามันจะมีรอยดำอีกนิดนึงเนาะอันนี้อาจจะต้องลองแบบว่าอาจจะลองบิวอัพมาอีกสักชั้นหนึ่งหรือว่าใช้คอนซีลเลอร์ปิดอีกชั้นหนึ่งก็ได้นะต้องเรียกว่าดีมากๆเลยนะนี่เลิศเรียกว่าเลิศมากๆหลังจากที่ลงด้วยมือไปที่ข้างนี้สักครู่หนึ่งแล้วนะเดี๋ยวโนมี่จะลงในส่วนของด้านที่เหลือนะแต่ครั้งนี้โนมี่จะใช้เป็นฟองน้ำนะก็คืออันนี้เป็นฟองน้ำที่ผ่านการชุบน้ำมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็นี่นะเมื่อกี้ก็คือ บีบตัวของรองพื้นเนี่ยเพิ่มไปอีกนิดนึงนะแต่จะบอกว่าแบบ อย่างที่บอกว่า <laughs> พอมันเป็นขวดแบบนี้ เรากะไม่ถูกจริงๆบางทีเมื่อกี้แอบใส่ออกมาเยอะเหมือนกันนะก็แอบเสียดายนิดนึง ใช้ตัวของฟองน้ำ ลงไปที่ผิวแบบนี้แล้วเนี่ย ด้วยความที่ฟองน้ำเนาะเขาก็จะมีความเป็นแบบชุบน้ำออกมาแล้วเนี่ยตัวของ น้ำที่อยู่บนฟองน้ำเนี่ยมันจะช่วยเกลี่ยนะแล้วก็ช่วยกระจายเนื้อรองพื้นไปได้แบบดีอีกแบบหนึ่งใครที่ชื่นชอบการแต่งหน้าที่ดูเป็นแบบว่า ธรรมชาติแล้วก็ดูแบบ ดูไม่แน่นมากจนเกินไปนะก็แนะนำว่าฟองน้ำก็เป็นอีกหนึ่ง ทางเลือกที่ดีมากๆนะครับสำหรับการลงรองพื้นตัวนี้มันจะเป็นรองพื้นที่มีความ matte เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเป็นรองพื้น matte เนี่ยแนะนำว่าใช้ตัวของฟองน้ำน่าจะได้ finish ที่เรียกว่าให้งานผิวที่ดูเป็นธรรมชาติมาก มากกว่านะ แล้วว่าที่เขาบอกว่าตัวของ Double Wear จาก Estee Lauder เนี่ยเขาแบบว่า ปิดได้ดีเนี่ยเป็นยังไงนะก็คือปิดดีจริงๆก็คือจริงๆแล้วเนี่ยโนมี่เคยมีโอกาสได้ใช้ถ้าเป็นตัวในส่วนของ Double Wear เนาะก็คือจะเป็นในส่วนของแป้งที่เป็น Loose Powder อันนั้นน่ะก็คือความเนียนกริบก็ให้ที่หนึ่งเหมือนกันนะแต่ว่า ตัวของรองพื้นเนี่ยตอนนี้ก็คือเอามาใช้แล้ว เรียกว่าเนียนแล้วก็ให้เนี่ย เหมือนเป็นผิวของเราอีกชั้นหนึ่งไปเลยนะก็คือเขาเป็นแบบ Double Wear สมชื่อเลยนะนี่ก็คือ ทาไปทั่วทั้งหน้าแล้วต้องเรียกว่า finish ที่ได้นะงานผิวที่ได้เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นธรรมชาติมากๆนี่คือแทบไม่ต้องลงคอนซีลเลอร์เลยนะอาจจะลงคอนซีลเลอร์ซ้ำในส่วนที่เป็นจุดที่เป็นจุดดำจุดแดงที่เป็นจุดใหญ่ๆแต่ว่าจริงๆแล้วจุดอื่นๆเนี่ยแทบจะไม่ต้องลงเลยต้องเรียกว่าให้งานผิวที่ปกปิดได้ดีมากๆแล้วก็ให้งานผิวที่ matte มากๆเลยนะโดยเฉพาะใครที่มีผิวมันนะต้องเรียกว่าต้องชื่นชอบนะเป็นอีกหนึ่งแบบรองพื้นในดวงใจเลยโนมี่ขอไปเติม makeup ที่เหลือให้แบบว่าเป็น final look นะแล้วเดี๋ยวกลับมาเพราะว่าเดี๋ยวโนมี่จะมีในส่วนของ wear test ให้ดูด้านนอกด้วยเนาะจะได้ดูว่าแสงธรรมชาติความติดทนนานกันน้ำกันเหงื่อที่เขาว่ามันเนี่ยได้ผลดีแค่ไหนนะ ตอนนี้ก็คือผ่านไปประมาณ 4 ชั่วโมงแล้วนะ จะบอกว่ารองพื้นก็ยังมีความติดทนดีมากๆเลยนะ โดยเฉพาะความ matte นะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆเลย จะบอกว่านี่ก็คือแบบว่าไม่มีความเยิ้มหยาเลยนะ ต้องเรียกว่าดีงามมากๆสำหรับการติดทนนานนะสำหรับตัวของ Estee Lauder Double Wear นั่นเองนะครับ ใครที่มีผิวแห้ง แนะนำเลยนะว่าช่วง prep ผิวให้ลง Moisturizer ไว้ให้ตัวของรองพื้นเนี่ยติดทนดีมากๆเลยนะ แต่สำหรับใครที่มีผิวมันนะ แบบโนเมียต้องเรียกว่าคุณมาถูกทางแล้ว เพราะว่าเวลาที่ใช้ในส่วนของรองพื้น Double Wear ตัวนี้เนี่ยต้องเรียกว่าติดทนดีมากๆ แล้วก็ ความ matte นะต้องบอกว่าพอผ่านไปแบบสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยตัวของรองพื้นงาน complexion ต่างๆเนี่ยจะเริ่มดูแบบว่าเข้าที่เข้าทางนะแล้วก็จะดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะนี่ก็คือออกมาแบบ ให้ดูในส่วนของ wear test ด้านนอกนะต้องบอกว่าพอมาเจอแสงธรรมชาติแบบนี้แล้วเนี่ยงานผิวก็ยิ่งดูแบบดูเปล่งประกายดูสวยงามมากๆเลย หลังจากที่ได้ใช้รองพื้น Estee Lauder Double Wear ตัวนี้ไปแล้วนะเข้าใจเลยว่าทำไมหลายคนถึงยกให้เป็น favorite ในดวงใจเลยนะ โดยเฉพาะความปกปิดเลิศแล้วก็ความติดทนนานมากๆเลยนะ ต้องเรียกว่าดีงามมากๆเลยนะ โดยเฉพาะการให้ finish งานผิวที่เป็นแบบผิว matte นะ แล้วก็ให้ผิวที่ดูสุขภาพดีมากๆเลยนะสำหรับเฉดสีเทานี้ที่นำมารีวิวในวันนี้ต้องเรียกว่าเหมาะกับคนที่ชื่นชอบ undertone แบบ warm มากๆเลยนะ เพราะว่าเขาจะให้การปกปิดที่ดูเป็นธรรมชาติ โดยเฉพาะใครที่ใช้กับฟองน้ำนะต้องเรียกว่าให้การปกปิดที่ดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะ จัดว่าเป็นอีกหนึ่งรองพื้นที่ควรค่าแก่การลงทุนมากๆเลยนะ แต่ว่าขอหัก1คะแนนแล้วกันสำหรับตัวของ packaging สำหรับตัวขวดที่มันเป็นการแบบเป็นขวดแบบเทนะ เพราะว่าโนมิไม่ค่อยชอบขวดเทเท่าไหร่ เพราะว่าเวลาที่เทออกไปแล้วอย่างที่บอกว่าเรากะปริมาณรองพื้นไม่ค่อยถูกเนาะ บางทีเนี่ยเราใช้แบบรองพื้นไม่เยอะมากอะแต่ว่าเขาออกมาเยอะเราก็แอบเสียดายนิดนึงนะสำหรับใครที่เคยใช้ในส่วนของรองพื้น Estee Lauder Double Wear ไปแล้วเนี่ยมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะว่าใช้แล้วเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะที่ช่องของ Nomy's Review เลย ใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกับ Nomi ด้วยเนาะครั้งหน้าจะมีในส่วนของ makeup หรือว่า Beauty Item ใดๆมารีวิวให้ดูกันอีกเนี่ยก็อย่าลืมติดตามกันให้ดีในช่องของ Nomy's Review ด้วยเนาะก็ต้องเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งรองพื้นที่นำมารีวิวแล้วก็แนะนำให้ดูในวันนี้เลยสำหรับตัวของ Estee Lauder Double Wear นั่นเองนะอ่ะต้องเรียกว่าให้งานผิวแล้วก็การปกปิดที่ดีงาม แล้วก็ช่วยให้ makeup ของเราเนี่ยดูเป็นธรรมชาติ ดูปกปิดได้ดีมากยิ่งขึ้นนะโดยเฉพาะใครที่มีผิวไปทางผิวมันแบบโนมี่เนี่ยต้องเรียกว่าชื่นชอบมากๆเลยนะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย